ไส้เดือนเป็นสัตว์ที่กินลึกขี้ตื้นเขาจะขึ้นมาขี้บนผิว หลังบ่ายนี่ห้ามมายุ่งกับเขาเลยนะเขาเขาเขามาถ่ายมาขี้เหมือนเราเข้าห้องน้ำแหละมีคนมาเคาะประตูเอ้ยขี้หดตัวหาย <laughs> ผมทำบาปเขานะเนี่ยผมมากวนเขาตอนนี้ <laughs> แปลงผักยกแคร่เนี่ยมาดีอย่างหนึ่งคือมันได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนปริมาณเยอะมากกว่าในเลี้ยงกะละมังปลูกผักนี้ผลพลอยได้ผ่านไปเดือนครึ่งนี่พี่ดึงผักออกหมดเลยแล้วก็เอามูลไส้เดือนออกเอามาร่อนขาย จุดเริ่มต้นว่าทำไมต้องเลี้ยงไส้เดือนเกิดจากการไปอบรมบ้านบ่มเพาะที่ศูนย์จังหวัดนครสวรรค์เขาให้กระดาษ เอ สี่ มาแผ่นหนึ่งสมมติพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยคุณจะทำอะไรผมก็นั่งคิดจะปลูกอะไรมันก็ไม่ยากหรอกเนาะเรายังต้องกินทุกวันต้นไม้ก็ต้องกินทุกวันผมเขียนว่าเลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะต่อยอดเองผมอยากปลูกอะไรมันก็เลยมันเป็นแนวความคิดว่าทำปุ๋ยก่อนอะไรที่ทำปุ๋ยง่ายที่สุดเพลินได้รู้จักไส้เดือนพัน เอ เอฟ พอไปเห็นศูนย์ที่นครสวรรค์เฮ้ยเลี้ยงอย่างนี้เองเหรอสไตล์นี้แบบนี้แบบนี้ไม่ยาก กระมังที่เราเลี้ยงเนี่ยเราต้องเจาะรู หนึ่งเพื่อให้ระบายน้ำระบายอากาศหลังจากนั้นเราก็เอาขี้วัวที่แช่น้ำหรือภาษาทั่วไปเขาเรียก bedding อาหารของไส้เดือนใส่ให้เกือบเต็มกระมังอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไส้เดือนใส่ลงไปประมาณสามขีดแค่นี้แล้วก็รดน้ำวันเว้นวันก็ได้จะใช้เวลาประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งอยู่ที่ปริมาณไส้เดือนที่เราใส่ไปเวลาเราจะใช้เราก็มาลูบแล้วก็ไปใส่ผักได้เลยเอาเฉพาะผิวเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่กินลึกกินข้างล่างแล้วขึ้นมาขี้บนผิวตลอด แปลงผักยกแคร่เนี่ยมาดีอย่างหนึ่งคือมันได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนปริมาณเยอะมากกว่าในเลี้ยงกะละมังมันก็เปลี่ยนมาเป็นแปลงยกแคร่พอเป็นแปลงยกแคร่ก็เกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยนอกจากเลี้ยงไส้เดือนแล้วมันทำอะไรดิก็ลองปลูกผักประเด็นสำคัญคือหนึ่งสังเกตไหมเวลาชาวบ้านพรวนดินเนี่ยต้องการอะไรครับให้อากาศมันเข้าไปในรากให้ดินมันร่วนซุยทีนี้พอมาใช้บนแคร่เนี่ยอากาศมันเข้าข้างล่างไม่ต้องพรวนดินสองตัวที่พรวนดินให้เราคืออะไรครับไส้เดือนสามหญ้าไม่มีเพราะว่าเราหมักขี้วัวเสร็จไอ้ดอกหญ้าที่มาเกษตรขี้วัวเนี่ยมันจะเปื่อยแล้วใครกินครับไส้เดือนมันก็จะเป็นองค์ความรู้ไล่มาเรื่อยๆปลูกผักนี้ผลพลอยได้ผ่านไปเดือนครึ่งนี่พี่ดึงผักออกหมดเลยแล้วก็เอามูลไส้เดือนออกเอามาร่อนขายแล้วทีนี้พอทำไปเฮ้ยถ้ามันเยอะมันขายไม่ได้จะทำไงไปต่อยอดอะไรเอาไปเพาะต้นอ่อนผักบุ้งเพื่อสร้างมูลค่าจากมูลไส้เดือนอย่าไปเน้นทำเยอะทำเยอะขายไม่ได้มันจะท้อครับเอาง่ายๆหลักง่ายๆคือกินเองก่อนลดรายจ่ายนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยผักแค่ถาดเนี้ย คำนวณต้นทุนเลย อันนี้หนึ่งขีดซื้อมาโลละหนึ่งร้อยสิบบาทใช้ขีดหนึ่งนั้นต้นทุนสิบเอ็ดบาทเอาไปทำสลัดโลได้ยี่สิบสี่กล่องขายได้ห้าร้อยสี่สิบบาทรวมต้นทุนที่ซื้อปูอัดซื้อกล่องซื้ออะไรด้วย ก็จะต้นทุนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบถาดเนี้ยผมทำกำไรได้สามร้อยห้าสิบ การทำของผมเนี่ยมักจะไม่ค่อยลงทุนผมเอาไม้ทำก่อนแล้วก็เอามุ้งสีฟ้าสีเขียวลองก่อนแล้วก็เลี้ยงในนั้นก่อนรอบนั้นขายปุ๋ยมูลไส้เดือนได้เกือบ สองพัน ขายโลละยี่สิบขายได้ร้อยโลพอได้ สองพัน ปั๊บเฮ้ยมีตังค์แล้วไปซื้อมาเพราะว่าอะไรครับมันจะไม่ผุง่ายแปลงแต่ละแปลงนี่สองร้อยบาทอย่างต้นทุนท่อ พี อี ตัวนี้ค่าสีส้มมันจะไม่แพงร้อยเมตรประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วไอ้ตัวนี้เราก็มาเจาะเองต้นทุนไม่ถึงห้าสิบตังค์แปลงสำเร็จรูปเมตรคูณสองเมตรเนี่ยประมาณสองร้อยบาทแปลงนี้ผมใช้ขี้วัวหมักกระสอบครึ่งแล้วก็ใส่ไส้เดือนลงไปมีเยอะใส่เยอะครับมันกินเยอะมันเป็นปุ๋ยเร็วหมักขี้วัวเนี่ยก็หมักอยู่สามวัน ครบหนึ่งวันปล่อยน้ำออกครบหนึ่งวันปล่อยน้ำออกน้ำที่ได้ก็ไม่ทิ้งมันคือปุ๋ยยูเรียชนิดไม่มีกรดเราไว้ใส่นาใส่ขี้วัวสักประมาณกระสอบครึ่งเอาฟางกบแล้วก็ใส่ไส้เดือนลงไป ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มปลูกผักถ้าเป็นผักสลัดเนี่ยดูเรื่องสภาพอากาศถ้ามันร้อนเราลดบ่อยนี่อยากกินผักอะไรปลูกครับผมสลัดเนี้ยปลูกแค่นี้ โอ้ยทำไมปลูกแค่นี้จะได้ขายเหรอขายได้เงินเท่าไหร่ กอหนึ่งเนี่ย ทำกำไรให้เราไม่ต่ำกว่าแปดสิบบาทมันดีกว่าเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งนะ เลี้ยงไก่ตัวหนึ่งโลละแปดสิบกว่าไก่จะโตเปลืองแต่ปลูกผักเนี่ยได้ผัก ได้อะไรครับได้ปุ๋ยได้ไส้เดือนไว้แจกชาวบ้านมันได้หลายอย่างมาก